สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เรามาเรียนรู้ในรายวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพ รหัสวิชาอชหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ในระดับประถมศึกษา บทที่หนึ่ง การงานอาชีพ เรื่องการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในการทำงาน เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสื่อการสอนเรื่องการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ โลกเราใช้พลังงานจากสิ่งแวดล้อมมาก ดังเช่น ภาพที่แสดงอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่ามีรถวิ่งตามท้องถนนทำให้สภาพอากาศนั้นเกิดมลภาวะ ควันและฝุ่นละออง ซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้เรามีปัญหาสุขภาพในเรื่องของระบบทางเดินหายใจค่ะ และแล้วเวลาผ่านไปก็ยังมีคนลักลอบตัดต้นไม้กันอยู่ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดปัญหาโลกร้อน และขาดสมดุลด้านสิ่งแวดล้อม ดังเช่นทุกวันนี้ การทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำนะคะทำให้เกิดปัญหามลพิษทางน้ำ ทำให้น้ำเน่าเสียและมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต ทำให้สิ่งมีชีวิตในแม่น้ำลำธารนั้นตาย จึงเกิดปัญหาน้ำเน่าเสียค่ะ วิธีแก้ไขปัญหานะคะ เริ่มได้จากการช่วยกันรณรงค์ให้หันมาปลูกต้นไม้ทดแทน และร่วมกันรณรงค์การแยกขยะให้เป็นที่เป็นทาง หลังการแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อยแล้ว และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ฝุ่นละอองลดลง เกิดความสมดุลของโลก หลังการแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อยแล้ว และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ฝุ่นละอองลดลง เกิดความสมดุลของโลก เพราะฉะนั้นหากเราทุกคนร่วมมือกันสร้างสมดุลให้กับโลก ปัญหาสิ่งแวดล้อมก็จะลดน้อยลง และทำให้พวกเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
Energy Guide ห้า วิธีประหยัดพลังงานง่ายๆในที่ทำงาน การประหยัดพลังงานในที่ทำงานนั้นไม่ยาก ถ้าทุกคนร่วมมือกัน และทำอย่างต่อเนื่อง รับรองเห็นผลแน่นอน วิธีที่หนึ่ง การใช้ลิฟต์ให้ประหยัด โดยการไม่กดลิฟต์ขึ้น ลงพร้อมกัน หากต้องการขึ้นให้กดขึ้น หากต้องการลงให้กดลง ขึ้นลงชั้นเดียว เราควรหันมาใช้บันไดดีกว่า มองหาเพื่อนร่วมทางเพื่อช่วยกันประหยัดพลังงาน วิธีที่สอง คอมพิวเตอร์กินไฟน้อย เมื่อใช้ถูกวิธี อันดับแรกให้เลือกใช้หน้าจอขนาดเล็ก จะกินไฟฟ้าน้อยกว่าหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ช่วงพักอย่าลืมปิดสวิตช์หน้าจอ ตั้งเวลาประหยัดหน้าจอหรือ screen saver ไม่ให้นานเกิน สิบห้า นาที ที่สำคัญใช้งานเสร็จ ปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก แบบนี้ประหยัดแน่นอน จากคอมพิวเตอร์ก็มาถึงเครื่องปรินเตอร์ วิธีที่สาม ใช้เครื่องปรินเตอร์กี่ทีก็มีแต่ประหยัด เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการลดจำนวนเครื่องปรินเตอร์ ด้วยการใช้ระบบเครือข่าย เมื่อจำนวนเครื่องปรินเตอร์น้อยลง การใช้ไฟฟ้าก็ลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับ ตรวจทานความถูกต้องก่อนสั่งพิมพ์ จะช่วยประหยัดทั้งไฟฟ้า กระดาษ และหมึกพิมพ์ ลดการใช้ปรินเตอร์ด้วยการส่งเป็นอีเมลแทน วิธีที่สี่ ถ่ายเอกสารให้ประหยัดง่ายนิดเดียว วิธีนี้เริ่มจากการถ่ายเอกสารเท่าที่จำเป็น กดปุ่มสวิตช์พักเครื่อง Standby Mode เมื่อใช้งานเสร็จ เพราะจะกินไฟฟ้าน้อยกว่าปุ่มสวิตช์พร้อมใช้งาน ปิดเครื่อง ถอดปลั๊กหลังเลิกใช้งานทุกครั้ง วิธีสุดท้ายง่ายมาก ปรับแอร์ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ปิดไฟตอนพักเที่ยง เท่านี้ก็จะช่วยให้สำนักงานและออฟฟิศของคุณประหยัดไปได้อีกเยอะ
เป็นไงบ้างคะ หลังจากนักศึกษาชมคลิปแล้ว หวังว่านักศึกษาคงนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ วันนี้สวัสดีค่ะ